ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนไปไหนอ่ะอท้องขาวเท้าขาวหน้าขาวจมูกสีชมพูอ ผู้ชายอะไรนะฮะผู้ชายอะไรโอ้ยไม่ดีอะอะเขาดูหน้าชัดๆเลดูให้ชัดอ่ะง่าเป็นไงอ่ะดูให้ชัดไงไม่เห็นกริ่งตัวเลยดูอันีน่ะนอะไร